สวัสดีครับ วันนี้ต้องขออนุญาตนะครับมา ชี้แจงเลยก่อนนะหรือว่าตอบคำถามของคนที่เขาเม้มมานะครับนะว่าคนที่ไม่เห็นด้วยกับคาสิโนเนี่ยครับนะก็คือเขาพยายามอธิบายว่ารัฐบาลเนี่ยนะครับที่เขาตั้งคาสิโนขึ้นมาบางส่วนเพราะว่าต้องการทำแก้ปัญหาเรื่องบ่อนเถื่อนหรือ ให้มันถูกกฎหมายถูกไหมครับนะทำสิ่งที่มันเถื่อนให้มันผิดถูกกฎหมายส่วนคนที่มาคัดค้านคาสิโนเนี่ยนะครับนะก็คือเท่ากับว่าคัดค้าน บ่อนถูกกฎหมายนะครับนะไม่ยอมเท่ากับว่าสนับสนุนบ่อนเถื่อนว่างั้นเถอะนะครับนะอันนี้ เพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกันนะหลายๆคนถึงเป็นอดีตรัฐมนตรีและเป็นรองนายกนะครับก็ยังที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็พยายามออกมาพูดประเด็นนี้นะครับผมก็เลยขออนุญาตออกมาเนี่ยมาชี้แจงหน่อยแล้วกันนะฮะว่าจริงๆนะครับเข้าใจผิดเลยนะหลายๆคนที่เขาต่อต้านคาสิโนเนี่ยมันหลากหลายหลายส่วนหลายกลุ่มนะครับซึ่งมันมีไอ้คนที่ไม่ชอบพรรคเพื่อไทยด้วยเหตุผลส่วนตัวก็มีนะครับนะแต่ในส่วนตัวผมว่ามีหลายๆคนที่คิดแบบผมนั่นคือเขาอะจริงๆเรื่องของคาสิโนเนี่ยนะครับหรือ การพนันที่มันถูกกฎหมายเนี่ยเขาก็ไม่ได้ต่อต้านหรอกครับนะเพียงแต่ว่าที่เขาออกมาในพูดตรงนี้นะครับว่าหนึ่งนะครับข้อแรกเลยนะครับมันใช่เวลาไหมนะครับนะเรื่องของคาสิโนเนี่ยครับนะตอนนี้บ้านเราเมืองเรามันมีเรื่องด่วนที่จะต้องทำทั้งเรื่องแผ่นดินไหวถูกไหมครับที่ฝ่ายค้านนะเขาพยายามจะต้องนำเสนอและพูดคุยกันนะครับแล้วหลังจากนี้ก็ยังจะมีเรื่องของภาษีของทรัมป์นะครับที่รัฐบาลนะครับนะได้มีมาตรการมีอะไรที่จะไปต่อสู้กับพูดคุยเขาหรือยังนะก็ยังไม่ใช่แต่สิ่งหนึ่งที่ท่านประชาชนเห็นก็คือทั้งเรื่องความที่จะเร่งด่วนเรื่องแผ่นดินไหวเรื่องของภาษีของอเมริกาเนี่ยนะครับนะรัฐบาลไม่ได้แสดงความกระตือรือร้นหรือจะชี้แจงให้ประชาชนเห็นนะครับแต่กับร่างคาสิโนเนี่ยครับรัฐบาลเหมือนกระตือรือร้นหรือกระดีกระดาหรือเขาเรียกอะไรกระเฮี้ยนกระหือรือหรืออย่างไรก็ไม่รู้นี่เอาเข้ามามันผิดสังเกตนะครับที่ผิดสังเกตเลยนะครับนะจริงๆเขาถึงบอกว่าจริงๆอ่ะเขาอาจจะไม่ได้ต้านคาสิโนแต่สิ่งที่เขาต้านคือต้านพรรคเพื่อไทยเนี่ยแหละครับนะเอาให้ชัดๆเพราะพรรคเพื่อไทยเนี่ยทำให้เขาเห็นแล้วไม่ไว้วางใจถูกไหมครับนะพรรคเพื่อไทยนะครับ ทำหนึ่งท่านแต่ตบัดสัตว์เนาะแล้วก็หาเสียงหรือก็ไม่ตรงปกนะครับนะแล้วเหมือนกับหลอกลวงทั้งคุณทักษิณชั้น14ทั้งอภิปรายดูครับนะก็บอกว่าคุณทักษิณเป็นคนนอกนะครับแต่ปัจจุบันนี่ก็เห็นชัดเจนเรื่องคาสิโนเนี่ยคุณทักษิณก็เป็นผู้อยู่เบื้องหลังออกมาพูดถูกไหมครับนะมันคือมันหลอกลวงมาตลอดคนเขาก็ไม่ไว้วางใจถูกไหมครับนะที่ทำให้เห็นเนี่ยพูดตรงๆถ้าพรรคเพื่อไทยทำอะไรตรงไปตรงมาแล้วมีความน่าเชื่อถือเขาอาจจะสนับสนุนหรืออาจจะมีบางส่วนก็บอก เดี๋ยวรอให้เสร็จเรื่องเร่งด่วนเรื่องที่มันเป็นความเดือดร้อนของประเทศก่อนแล้วก็เอาเข้าก็ได้ถูกไหมครับแต่พรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ได้ทำอย่างนั้นมันกระเฮี้ยนกระหือรือเกินไปนะครับนะจนทำให้คนน่ะ ไม่ไว้วางใจ ซึ่งเขาก็มีความไม่ไว้วางใจอยู่แล้วแล้วที่เขาไม่ไว้วางใจเพราะพรรคเพื่อไทยทำให้เขาไม่ไว้วางใจนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือการก่อตั้งคณะกรรมการทำมาเนี่ยนะครับนะของคาสิโนนะครับผมถึงบอกว่าไงถ้าให้แน่จริงพรรคเพื่อไทยก็ออกมาเลยการก่อตั้งเนี่ยมาจากการเลือกตั้งเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยนะครับกรรมการต่างๆในบ้านเรานะครับถ้ามาจากการคัดสรรมันก็คือคนสร้างปัญหาให้กับประเทศคุณดูในแง่องค์กรอิสระทั้งหลายที่มาจากการคัดสรรประเทศไทยทำอะไรให้กับประเทศชาติบ้างนะครับนะทำแต่เรื่องเสียหายถูกไหมครับนี่จะทำคาสิโนแล้วบอกเดี๋ยวตั้งคณะกรรมการโดยรัฐบาลจะเป็นคนนู่นมีคนนู้นในตำแหน่งผมว่ามันไม่มีความน่าเชื่อถือนะครับรัฐบาลออกมาเลยนะครับคณะกรรมการพวกนี้คาสิโนเนี่ยออกมาจากการ เลือกตั้งของประชาชนเอามาอย่างนั้นเลยนะให้มันชัดเจนนะครับแล้วเกิดถ้าคาสิโนมันที่ท่านเร่งด่วนถ้ามันสำคัญมันดีจริงเนี่ยนะถ้าเกิดว่าถ้ามันทำไม่ดีนะครับรัฐบาลพร้อมติดคุก จบนะครับนะผมถึงว่านะถ้าคุณอยากรีบเร่งนะคุณอธิบายมาเอาให้ชัดเจนที่เขากลัวเนี่ยคือเขาไม่ไว้วางใจเขากลัวว่าจะทำพรบตรงนี้ผ่านแล้วคุณจัดตั้งให้เสร็จเรียบร้อยคุณได้ใบอนุญาตแบ่งกันเอาเงินเข้ากระเป๋ากันเสร็จส่วนตัวเสร็จรู้ถูกครับนะคุณก็มาทิ้งอุจจาระไว้ให้กับประเทศไทยให้มันเสียหายอย่างที่มันผ่านมาที่เห็นกันอยู่ที่รัฐบาลที่ผ่านมาและรัฐบาลนี้ก็ทำต่อไม่ได้ผิดเพี้ยนมาจากรัฐบาลที่ผ่านมาดูอย่างตึกสตงดูจากอะไรนี้ต่างหากนะครับนะขออนุญาตนะพูดตรงๆนะครับนะไอ้ที่คาสิโนเนี่ยครับที่เขาคัดค้านอยู่ตรงนี้คือเขาไม่ไว้วางใจนะที่ผ่านมานะครับเพราะว่าพฤติกรรมต่างๆของทั้งพรรคเพื่อไทยทั้งพรรคร่วมรัฐบาลนะครับทำในสิ่งที่เขาไม่ไว้วางใจนะครับเท่านั้นเองนะครับบอกจะอบายชี้แจงนะครับแล้วคุณก็บอกมาว่าคุณจะสร้างความมั่นไว้วางใจได้อย่างไรก็ว่ามา